พี่น้องเลย ไป เลย เฮ้ยป่าอ้อย เออ
โอ้ยใคร
ได้ยินแต่เสียงรถไอ้ เออรถหวออันเปิดหวอไปทางไหน ถามหาไปทางไหนล่ะบางอันเกิดนี่ยังขึ้นนะ เออ
ต้นไม้ต้นไม้
นอนอยู่ไหนนอนอยู่กับทาง
มันหนาว
เออ โอ้มันก็ลมแห้งเนาะ
วันคืนเบิดเลยน่ะนะ
เออ
ที่ทาง
รถเสริมแต่เขานั่นแหละ ไผบ้าน
เออ โอ้มันลมเนาะ โอ้ยมันจะออกได้ง่ายๆเนาะ
เป็นจังไดก็ดับเลย เลยเขามาบ่ยังว่า
พอดีมันมันมันหลายคนเนาะ เออ อันดับแรกมันมันคนมันอยู่หลายคนเนาะ ว่า
เข้าแล้วร่อน
เออ โชคดีเนาะน้ำถังยังแล่นลงมาได้อยู่ พอมันฉุกเฉินได้ผู้หาได้อยู่ มันใหม่ใส่แน่เราอันขอรับเจ้านาย มันใหม่อ้อยหรือใหม่อันใด โอ้ยใหม่รถวัจิ โอ้ล่ามใส่ป้าไว้ก็ไปได้บักหลายเติบต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ตามให้
จะเอาท่านเนาะ คน งานหลายคนได้เอาท่านเนาะ โชคดีบักหลายนั่นเอง แล้วทำงานเบิดมือเนาะ ผมมีเวลาพัก ลาละ
แล้วเป็นซ้ำ
เออ
แม่นก็เป็นหลาย
แมนแมนแมน โอ้ยแล่นน้ำหารถบ่อไปทางไหนว่าสันว่า มันต้องเป็นอันบ่อไฟใหม่แท้เราว่า น้ำหาเลยเนาะ มันแห้งอัน เคยประสบมาวังบ่กี่เดือนมานี่เอง เออเออถือว่าโชคดีไป
ครับถือว่าโชคดีแม่
ครับครับ ความเสียหายแล้ว
ผมนึกภาพแล้วโอ้
โอ้
รถอ้อยธรรมดา
เออ
ภาพมันนะ
นึกภาพบ่ต้องห่วง ครับบ่ต่ำกว่าสิบห้าล้านขึ้นไปแล้วรถ ตัวรถเนี่ย เออเจ้านาย
ไฟมันอยู่ทั้งหลัง
เออไฟมันเกิดข้างหลัง ถือว่าโชคดี ที่เกิด ไปลากไปไกลเนาะ เบิ่งให้ดีนะล่ะว่าถ้าสี่แปดคอยเห็นหนุนเป็นหนึ่งแปดได้ล่ะ คนกันล่ามไปได้เนาะถึงถึง ไปแน่แล้วพี่น้องเลย ไป เบิ่ง กันพี่น้อง ลงทางกิเล เออเมื่อหนูเมื่อตาบ่ได้แล้วพี่น้อง แล้วพูดพูดสังเกตรถพี่น้อง เกิดได้พี่น้อง อุปโลกากิหลี ท่านเมาพื้นเรื่องล่ม
หกถึงแปด
ครับ
มีผลมีผลบ่น่ะ
โอ้ หกถึงแปด
มีผลบ่
มีผลบ้าง
โอ้ยมันจะบ่เปียก
มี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 ผลมันผลมันกระจายผลกระจาย
หนาวหนาว
ปลอดภัยแล้วล่ะครับ
ไทยเดมันต้องคือสมัยก่อน
เออ
กันข้าง
<laughs>
เขา
เออ
คนหกคน
มีกระไดเรียนไว้หั่นละแต่ก่อนกระได แต่สมัยไฟ
โอ้ น้ำมันน้ำมันพี่น้อง ติดเครื่องเช็คเบิ่งเครื่องพี่น้องหลังจากไฟไหม้ เออ
เห็นเห็นตัวไหนเอาออกเลย
เช็คเบิ่งสายพี่น้อง เอาพี่น้องเช็คเบิ่งแล้วสายทุกสายถอดเบิ่งเลยเนาะ ไล่เช็คสายมึงแล้วติดเครื่องไล่ ไล่เช็คมึงแล้วพี่น้อง เอาไทยพี่น้องเบิ่งสำเนียงละพี่น้องเกิดอุบัติเหตุอัคคีภัย เกิดอุบัติเหตุนิดน้อยพี่น้องก็บ่ได้รับความเสียหายหลายดอกพี่น้องอยู่กับตัวรถนั่นแหละ คลิปหน้าจะพอกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ